ให้มันมีคอยก่อน
ตรงนี้เป็นแม่น้ำนะคะเรากำลังจะออกจากตัวตลาด
เออ
ซึ่งโดนน้ำท่วมอยู่ ไม่ทราบว่าเรือติดอะไรไม่ทราบนะคะ
ติดตรงนั้นติดตรงนั้น
อ๋อถ้าไปด้านนี้ไปไม่ได้
ไปไม่ได้ครับน้ำมันไหลพัดอย่างเงี้ยไปไม่ได้
อ๋อ น้ำมันไหลค่อนข้างจะแรงแล้วก็เชี่ยว
เราต้องวิ่งแม่น้ำตลอด
นี่น้ำไหลจากแม่น้ำเข้าสู่ตัวตลาดนะคะ และอันนี้คือแม่น้ำเรากำลังจะเข้าสู่แม่น้ำกัน
นี่เป็นแม่น้ำสองสายครับ
แม่น้ำสองสายสายอะไรนะคะ
สองสายคือสายฝั่งโน้นสายตะแกกังครับ
เลขาครับจับหน้าต่างดึงหน่อยฮะดึงหน่อย
ครับครับครับผม
นะดึงหน่อย
อ๋อ
ช่วยหน่อย
เราก็มาช่วยกันลุ้นกันเลยนะคะ
น้ำมันเข้ามาแรงไง
น้ำแรงอ่ะมันเป็นประตูอ่ะ
เพราะน้ำค่อนข้างที่จะแรงนะคะ ตอนนี้เรากำลังสวนกระแสน้ำอยู่ เห็นถึงความยากลำบากของพี่น้องที่เขาใช้ชีวิตอยู่ไหมคะว่ากว่าเขาจะเข้าได้แล้วก็ออก
ต้านแรงน้ำไม่ไหวอ่ะ
ไม่อะไร
ได้เนี่ยมันยากลำบากแล้วก็ด้วยความที่มันยากลำบากอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะไม่ค่อยมีคนเอาอาหารนำอาหารมาส่งเนาะ เห็นไหมคะ ชาวบ้านที่อยู่ข้างในเนี่ยค่ะ ก็จะค่อนข้างลำบากพอสมควรเลย แล้วเรือเนี่ยนะคะ เรามีอยู่จริงๆแล้วมีอยู่2ลำแต่ว่าพังไปแล้ว1ลำนะคะ ก็ไปซ่อมอยู่
ไปไม่ได้
ก็ใช้ได้อีก1ลำ
ปล่อยครับเลขา
เอาละค่ะ มาลุ้นกันว่าเราจะไปได้ไหมเนาะ
มันเป็นช่องน้ำไหล แรง
นั่นก็เป็นเรือนะคะ แม่น้ำนี่คือแม่น้ำสองสายคือสแกกลาง
ครับนี่ ฝั่งนี้เจ้าพระยาแล้วฝั่งโน้นสแกกังมาจากอุทัย
มันมาสองสายเลย
ครับ
ตรงนี้เจ้าพระยาเนาะตรงนู้นอะไรนะ
มาบรรจบกัน
ตรงโน้นสแกกังครับ
ตะแกกังไงมาจากอุทัยไง
แกกลาง